ชาตินี้ไม่ขอเป็นฮองเฮาอีก ตอนที่ 5 สาวใช้ใหม่ ตั้งแต่นางขึ้นมา สายตาของหมิงซีเหอไปตกอยู่ตามรอยเลือดบนร่างกาย คล้ายมองสำรวจหาอาการบาดเจ็บ พอรถม้าเคลื่อนตัวเขาถึงได้ดึงสายตากลับ หันมองไปนอกหน้าต่างพลางเอ่ยถามนางเสียงเย็นชา เหตุใดเจ้าถึงไม่ช่วยอีเอ๋อ นางอยู่ไกลเกินไป หงซิ่วตอบเสียงเรียบหมิงซีเหอหันกลับมาจ้องหน้ากล่าวเสียงเข้ม เจ้าจะให้ข้าเชื่ออย่างนั้นหรือ หงซิ่วมองสบตาเขาตอบออกไปอย่างเหนื่อยหน่าย สวีอียืนแจกทานอยู่หน้าสุดในตำแหน่งจิ้นหวางเฟย ส่วนหม่อมฉันนั่งอยู่ติดป่าสน ถ้าช่วยนางได้ก็คงจะประหลาดเต็มที่ โอ้ที่แท้ ที่เจ้าไม่ช่วยนางเพราะนางยึดตำแหน่งของเจ้าไป ในเจ้าบอกว่าตาสว่างแล้วพร้อมจะหย่าให้ข้า ที่พูดมาทั้งหมดล้วนหลอกลวงเสแสร้งใช่หรือไม่ มิงซีเหอเอ่ยเยาะ ยามนี้หงซิ่วทั้งเหนื่อยทั้งหิวจิตใจรู้สึกไม่มั่นคงอยู่บ้างครั้นมาได้ยินวาจาเยี่ยงนี้จึงหมดความอดทนตอบกลับเสียงเย็นชา มิงซีเหอ กลับไปพวกเราหย่ากันเลยเถอะ ไม่เพียงแต่เอ่ยวาจาไร้เยื่อใยยังมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่ได้มีความรู้สึกใดๆหลงเหลืออยู่เลยสักกระพีก หากมองดีๆในแววตาคู่นั้นออกจะแฝงความเบื่อหน่ายอยู่ไกลๆด้วยซ้ำมิงซีเหอเห็นแล้วไหนเลยจะทนได้ความเดือดดาลพลันผุดขึ้นตะคอกกลับอย่างดุดัน อย่าได้ฝัน เป็นเจ้าที่อยากแต่งกับข้าเอง ต่อให้ตายเจ้าก็ต้องตายในฐานะพระชายาของข้า หงซิ่วคราจะต่อปากต่อคำกับเขาอีกจึงเลือกที่จะเงียบเสมองไปทางอื่น แต่ยิ่งนางทำเช่นนี้มันกลับยิ่งเป็นการยั่วยุมิงซีเหอกระชากร่างเล็กลงมากดไว้กับพื้นพรม รวบแขนสองข้างของนางไว้เหนือศีรษะโดยมือข้างเดียวอีกมือหนึ่งบีบเข้าที่ปลายคาง ครั้นพอลงมือไปแล้วกลับไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อ ทั้งสองเลยได้แต่สบตากันในท่วงท่าล่อแหลม ร่างของมิงซีเหอคร่อมทับอยู่บนตัวของหงซิ่ว หัวเข่าทั้งสองข้างคร่อมอยู่ใต้ท้องน้อยพอดิบพอดี หากเขานั่งลงคงไม่ต้องกล่าวถึง บรรยากาศบนรถม้าแลดูประหลาดพิกล มีเพียงเสียงล้อหมุนดังแว่วเข้ามาฝ่ามือที่บีบอยู่บนปลายคางเผลอคลายออก เผยให้เห็นรอยริ้วสีแดงบนแก้มขาวนวลมิงซีเหอขมวดคิ้วมองไม่คิดว่าผิวพรรณของหงซิ่วจะบอบบางถึงเพียงนี้ เมื่อนางไม่เอ่ยวาจาห้ามปรามเขาเองก็คร้านจะขยับสภาพเช่นนี้จึงยังคงอยู่จนกระทั่งถึงจวนมิงซีเหอรีบผละออกจากร่างเล็กกระโดดลงจากรถม้าโดยไม่รอให้บ่าวไพร่นำเก้าอี้มารอง เดินตัวปลิวตรงไปยังตำหนักไท่หยาง พอเขาไปแล้วฮงซิ่วถึงค่อยพ่นลมหายใจออกมายันตัวลุกขึ้นนั่งจัดชุดให้เข้าที่ ก่อนจะเลิกผ้าม่าน วางฝ่ามือลงบนมือของซุนจังให้อีกฝ่ายประคองลงจากรถม้า ครั้นเห็นว่าสาวใช้นางนี้ทำท่าจะเดินตามไปส่งฮงซิ่วก็เอ่ยขึ้น เจ้ากลับไปพักเถอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ซุนจังยอบกายอย่างเคารพนบนอบกล่าวขอบคุณหนึ่งประโยคจากนั้นถอยหลังไปสองก้าวยอบกายให้หงซิ่วอีกครั้ง รอให้พระชายาเดินจากไปจึงได้หันฝ่าเท้าเตรียมจะกลับเรือนหูเย่ทว่า ยังไม่ทันได้ขยับก็เห็นซุนหญิงเดินกระโผลกกระเพลกเอาเสื้อผ้าข้าวของมาโยนทิ้งเบื้องหน้า คุณหนูสั่งให้เจ้าไสหัวไปจากจวนอ๋องเดี๋ยวนี้เลย เจ้ามันคนเนรคุณบ่าวเลี้ยงไม่เชื่อง ซุนหญิงตวาดเสียงดัง ซุนจังเหลือบมองข้าวของที่พื้นคราหนึ่งก่อนจะดึงสายตากลับมามองอีกฝ่ายกล่าวอย่างมีอารมณ์ ข้าเป็นสาวใช้จวนอ๋องหาใช่สาวใช้ส่วนตัวของคุณหนูเหอ มีเพียงท่านอ๋องเท่านั้นที่จะไล่ข้าออกได้ เจ้ากลับไปรายงานเจ้านายของเจ้าให้ชัดแจ้งด้วย อีกอย่าง ผู้ที่มีบุญคุณกับข้าก็คือไท่เฟยกับท่านอ๋องข้าย่อมรู้ดีว่าควรภักดีกับผู้ใด เอ่ยจบซุนจังก็ไม่รอให้ซุนหญิงได้เอ่ยปากก้มลงเก็บเสื้อผ้าข้าวของเดินตรงไปยังเรือนเล็กท้ายจวน ซุนหญิงเห็นอย่างนั้นก็รีบเดินไปยังตำหนักแฝดฟ้องเรื่องนี้กับฉวีกงกง เมื่อเรื่องไปถึงหูจวินอ๋องเขากลับไม่ได้ว่าอันใดเพียงสั่งให้จัดหาสาวใช้คนใหม่ส่งไปที่เรือนหูเย่ หงซิ่วคาดเดาได้อยู่แล้วว่าซุนจ้างต้องมาสาวใช้นางนี้ไม่เพียงซื่อสัตย์จิตใจดีงามยังเป็นคนไม่ค่อยพูดนับว่าเหมาะสมที่จะรับเอาไว้ ไม่ต้องรอให้นางเอ่ยถามซุนจังก็เล่าความเป็นมาของตนเองให้ฟัง ซุนจังปีนี้อายุ20เดิมทีเป็นนางกำนัลในตำหนักไท่เฟยมาตั้งแต่เล็ก ก่อนที่ไท่เฟยจะสิ้นพระชนได้มอบนางให้จวินอ๋อง จากนั้นจวินอ๋องถึงได้ส่งนางไปที่เรือนหูเย่ อันที่จริงความตั้งใจของท่านอ๋องคือต้องการให้ซุนจังช่วยสอนกิริยามารยาทให้เหอสวีอีหาได้ไปเป็นสาวใช้ ตำแหน่งของซุนจังในจวนอ๋องนับว่าไม่ธรรมดาอยู่บ้าง เพราะแม้แต่จวินอ๋องเองก็ยังต้องเกรงใจนางอยู่ส่วนหนึ่งฮงซิ่วฟังแล้วเข้าใจได้เลาๆถึงอำนาจของซุนจังในจวนอ๋องแห่งนี้ นางไม่ได้กล่าวถามอันใดเพิ่มเติมหลังจากจัดวางข้าวของเสร็จซุนจังก็ก้าวออกจากเรือนตรงไปยังห้องครัวจัดการสำรับเย็นด้วยตัวเอง อาหารมื้อนี้มีกับข้าว5 อย่างจัดวางถูกต้องตามระเบียบฮงซิ่วนั่งทานข้าวเงียบๆเหมือนเช่นเคยรอจนกระทั่งกินเสร็จ ซุนจ้างก็ยกน้ำมาให้ล้างมือบ้วนปาก ขณะรับผ้ามาเช็ดมือฮงซิ่วกล่าวออกมาประโยคหนึ่ง เจ้าก็ทานเถอะ วันนี้เจ้าเองก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ไม่ต้องมาคอยปรนนิบัติข้า เพคะ ซุนจังรับคำทยอยเก็บอาหารใส่ถาดยกไปนั่งกินที่ห้องเล็กปีกข้าง พลางติดไฟต้มน้ำเตรียมให้เจ้านายอาบ สองนายบ่าวต่างเป็นคนพูดน้อยภายในเรือนเฟยอู่จึงมีแต่ความเงียบ ท่ามกลางแสงเทียนหงซิ่วนั่งอ่านหนังสืออยู่บนตั่งส่วนซุนจังนำเสื้อผ้าของหงซิ่วมาปรับแก้ไข ในตำหนักไท่หยางบนระเบียงชั้นสองหมิงซีเหอยืนกอดอกพิงเสามองไปยังทิศทางท้ายจวน จากมุมนี้เขาสามารถมองเห็นหญิงสาวที่กำลังนั่งอ่านตำราอยู่ในเรือนผ่านหน้าต่าง แม้จะมีระยะห่างทว่ายังพอมองเห็นถึงความงดงาม หญิงสาวนางนี้ดูอย่างไรก็มิคล้ายโซหงซิ่ว คนผู้หนึ่งเหตุใดนิสัยแปรเปลี่ยนไปได้เร็วถึงเพียงนี้หมิงซีเหอครุ่นคิดอย่างสับสน หงซิ่วอ่านวรรณกรรมสามก๊กไปได้ไม่กี่หน้าก็ให้รู้สึกง่วงงุนจึงพับหนังสือวางไว้บนตั่ง ซุนจ้างเห็นนางขยับรีบเดินเข้าไปจัดเตรียมที่นอนพลางถามว่า พระชายาจะรัดเท้านอนหรือไม่เพคะ หม่อมฉันจะไปเตรียมของมาให้ หงซิ่วก็มองเท้าเล็กของตัวเองใครนึกไปถึงตอนถูกชน หากเล็กกว่านี้อีกเกรงว่าคงจะเดินเองไม่ได้แล้วจึงส่ายหน้ากล่าวว่า จากนี้ไม่ต้องทำแล้ว ซุนจางพยักหน้าไม่ได้กล่าวอันใด รอให้นางล้มลงบนเตียงถึงได้เป่าตะเกียงดับไฟ ความฝันของหงซิ่วในคืนนี้คือภาพความอลหม่านในเหตุการณ์จลาจล กระทั่งตื่นมาตอนเช้ายังจำได้ติดตาเพียงแต่นางขยับตัวลุกนั่งเสียงของซุนจ้างก็ดังเข้ามา หม่อมฉันเข้าไปนะเพคะ เข้ามา หงซิ่วขานรับคราหนึ่งประตูก็เปิดออก หลังจากล้างหน้าบ้วนปากเรียบร้อยซุนจางก็นำชุดสีเขียวอ่อนที่ถูกปรับแก้แล้วมาให้หงซิ่วสวมใส่ พลางกล่าวว่า ชุดที่พอจะปรับแก้ได้มีเพียง3ชุด ที่เหลือล้วนไม่เหมาะที่จะนำมาใช้ ให้หม่อมฉันนำผ้าในหีบไปให้ช่างตัดเย็บให้ใหม่นะเพคะ หงซิ่วตอบรับในลำคอ รอจนซุ่นจ้างมวยผมติดเครื่องประดับให้จนเสร็จจึงได้เอ่ยปาก ตอนเจ้าออกไปช่วยสอบถามความคืบหน้า เกี่ยวกับจลาจลเมื่อวานมาให้ข้าที เพคะ ซุนจังรับคำก่อนจะล่าถอยออกไปเตรียมมื้อเช้า เรือนหูเย่ อาการของเหอสวีอีนับว่าไม่หนักมากยังดีว่าได้องครักษ์จวนอ๋องเอาตัวเข้าไปบัง มิเช่นนั้นอาจถึงขั้นเสียชีวิต พอรู้ว่าจวินอ๋องไม่ได้ไล่ซุนจ้างออกทั้งยังส่งนางไปให้หงซิ่วเหอสวีอีก็ลุกมาควางปาข้าวของโวยวายเสียงดังด่าทอหยาบคาย นางซุนจ้างนางคนเนรคุณ สมควรตาย กล้าดียังไงถึงได้ไปรับใช้นางลูกโสเภณีนั่น หน้าเรือนห่างไป5 ก้าวมิงซีเหอยืนเอามือไพล่หลังมองไปยังบานประตูด้วยสายตาเย็นชา มุมปากเหยียดขึ้นเป็นรอยยิ้มหยันชวีกงกงที่เดินตามมาเบื้องหลังรีบก้มหน้าลงถอยหลังไป5 ก้าวแซงหูหนวกเป็นใบ้ไปชั่วขณะ นึกสงสารท่านอ๋องขึ้นมาจากใจ ไม่รู้เพราะเหตุใดสตรีที่มาพัวพันกับจวินอ๋องแต่ละคนถึงได้เป็นเช่นนี้ โซหงซิ่วก็คนหนึ่งสวีอีก็อีกคนหนึ่ง ช่างหาดีไม่ได้เลยจริงๆ คิดแล้วให้รู้สึกปวดใจยิ่งมิงซีเหอหมุนตัวเดินกลับตำหนักท่าทางไร้อารมณ์พลางถามชวีกงกง ในเจ้าบอกว่านางบาดเจ็บสาหัส ชวีกงกงใบหน้าจืดเจือนตอบไม่เต็มเสียงนัก ท่านหมอที่มาตรวจอาการของคุณหนูเหอเป็นผู้รายงานให้กระหม่อมฟังพะยะค่ะ เขาไม่จำเป็นต้องออกคำสั่งชวีกงกงย่อมรู้ว่าต้องทำอันใด ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินผ่านลานจัตุรัสสวนกับสาวใช้นางหนึ่งเข้าพอดีสาวใช้นางนั้นหลบไปยืนด้านข้างพร้อมกับยอบกายคำนับรอให้จวินอ๋องเดินผ่านไปแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดเจ้านายจึงได้หยุดลง ซุนจังได้แต่ยืนก้มหน้าอย่างสงบเสงี่ยมมิงซีเหอปลายตามองห่อผ้าที่นางถือแวบหนึ่งก่อนจะถามขึ้น เจ้ากำลังจะนำผ้าไปที่ใด ซุนจางตอบอย่างนอบน้อม ไปร้านตัดเย็บในเมืองเพคะ คิ้วของหมิงซีเหอขมวดเล็กน้อยหันไปสั่งชวีกงกง ไปนำผ้าที่ส่งมาจากยูนนานมามอบให้นาง แล้วส่งคนไปตามช่างตัดเย็บจากร้านฝูเหล่ามาตัดชุดให้พระชายา สั่งเสร็จจวินอ๋องก็ก้าวเท้าจากไปทิ้งความประหลาดใจไว้ให้ชวีกงกงและซุนจักไปอย่างยิ่ง ทั้งสองมองตากันไปมาสุดท้ายก็ไม่มีใครพูดอะไรได้แต่แยกย้ายไปทำตามคำสั่งมิงซีเหอมองไปยังดวงอาทิตย์ที่เปลี่ยนตำแหน่งเห็นว่าสายมากแล้วพลันเร่งฝีเท้าตรงไปหน้าตำหนัก เพราะเรื่องจราจรเมื่อวานวันนี้เขาจึงถูกเรียกตัวเข้าวังเป็นการด่วน หลังจากที่ขึ้นไปนั่งบนรถม้าเสียงองครักษ์คนสนิทก็ดังแว่วเข้ามา ฝูงชนที่ก่อความวุ่นวายเมื่อวาน ส่วนใหญ่มาจากอำเภอกว้านเสียนเมืองซูโจวพะยะค่ะ สืบต่อไปมิงซีเหอเอ่ยขึ้นประโยคหนึ่งก่อนรถม้าจะเคลื่อนตัว